ปีนี้วงการนางงามเขามาแรงจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดทั้งปีแทบทุกเวทีเลยนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะที่คนให้ความสนใจไม่น้อยนะคะ ก็คือเวที Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่สาวไทยของเรานะคะ อย่างแพรว แพรววณิชยฐ์ เรืองทองค่ะ เจ้าของมงกุฎ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยเธอค่ะก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวัง เมื่อเธอได้คว้าตำแหน่งรองอันดับที่หนึ่ง Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง มาครองได้ โดยผู้ชนะที่คว้ามงใหญ่ไปนะคะก็คือลาเลล่ามิสวอเน่สาวงามจากประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็เป็นคนแรกของประเทศที่สามารถคว้าตำแหน่งนี้ไปครองได้ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวๆนั้นสมตำแหน่งกันจริงๆค่ะ แต่จู่ๆนะคะก็มีข่าวลือค่ะให้เหล่าแฟนนางงามได้เมาส์กันให้แซ่ดว่าสาวงามเจ้าของตำแหน่ง Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะก็คือลาเลล่านั้นนะคะถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่งแล้วค่ะ โดยเพจนางงามอย่าง SagodjitBeautyQueen นะคะก็ได้ลงภาพแบนเนอร์รูปสาวแพรวแพรววณิชและสาวลาเลล่ามิสวอเน่พร้อมระบุแคปชั่นนะคะว่าลือสนั่นวงการนางงามปลดลาเลล่า miss supranational สองพันยี่สิบสอง ด้านแฟนนางงามไทยเฮพร้อมรับไม้ต่อมงสองไทยแลนด์ ตอนนี้ยังไม่มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าเป็นความจริงรอชมกันต่อไป ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนนางงามตั้งคำถามนะคะ แล้วก็แหกเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ อย่างเช่นปลดเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้คำตอบคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยนะคะว่าเท่าที่อ่านมาหลายๆสำนักคือปฏิบัติงานกับกองไม่ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับเหมือนไม่พอใจที่จะทำงานกับกองทุกงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วงเล็บแอบงงอยู่เพราะเห็นก็ไปช่วยในตำแหน่งสู่ป่าอยู่บ่อยๆ บางคนนะคะก็บอกว่าจริงหรือว่าปั่นคะนี่ว่ายากนะ ลือว่าไม่เต็มใจเดินทางปฏิบัติหน้าที่กับกองแม่ แต่ว่านางก็เพิ่งไปเวียดนามมานะ สงสัยจะเสียงลือเสียงเล่าอ้าง เพราะว่าลุงเจ้าของเวทีมาไทยก็ไม่เห็นพูดอะไรกระเทยมโนหรือเปล่า จริงหรือเปล่าคะคุณลุง ใจลุ้นมาก คนมงท้องอะเปล่า ดับฝันจ้าเขาไม่ได้ปลด ก็เรียกได้ว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะที่เดากันไปต่างๆนานามากมายค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะก็ยังคงเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น ส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็คงต้องรอให้กองแม่ออกมาให้คำตอบเองค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ